เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะนี่
เฮาอะไรนะ เป็นผู้สาวขาเลาะ
อ่าใช่
เอาสั้นๆเลยนะ
ไม่ มันยังไม่
แต่ใส่ทำนองนิดนึง
ไม่ท่อนเนี้ยขออีกท่อนหนึ่งเพราะมันไม่ดูเป็นเพลงมันฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะแม่จะเอาเป็นอะไร
ก็นี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
เอออีกเว้ย
เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนนี่
บ่แม่น
เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียน
เออ
เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะ แม่น แม่นเป็นผู้สาวขาเรียน
เออ อันนี้ซ้อม
เชื่อยัง
ยังอันนี้ซ้อม
อันนี้คือซ้อมอันนี้ซ้อม
ไอ้ยลองไม่ได้แค่นี้แหละ
แล้วไปเวลาร้องแล้วเสียงมันเปลี่ยนนะ
อ่ะเดี๋ยวร้องไปด้วยกันร้องไปด้วยกัน
อ่า
ร้องไปด้วยกันมาหนึ่งสองสามเฮาเป็นผู้สาวขา
อ่ะ เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะ
เลาะ บ่แม่นผู้สาวขา
บอเป็นผู้สาวขาเรียน
เรียน
กูเข้าใจนะ
ไม่ได้บอกเลย
ไม่ใช่แล้วทำไมเสียงมันเปลี่ยนนะ
ไม
ไม่รู้ว่า
่ หนูว่าพี่ซูยังไม่ใส่ทำนองยังใส่ทำนองไม่เป็น
ท่องอักขยะเหรออ๋อจะร้องมันจะท่อง
feel ใช
ท่อง่อักขยานทุกคน
อาจจะเป็นเพลงที่ทุกทีพี่ซูไม่ฟังไงก็เลยอาจจะไม่ได้ฟังเพลงนี้มาก่อน
ไม่แต่บางคนร้องเพลงเสียงไม่พอเสียงแบบนี้แหละมันได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้จริงๆ